ฮ่าฮ่า ถ้าเธอไม่มีใจไม่เป็นไรเรามีตังนะครับลัคนาราศีใดที่งานดีเงินดีดวงเด้งดึงดึงดังดังไอ้นี่มันดวงหรือว่าลูกชิ้นกันแน่นะครับ เออ นะครับดวงเด้งดึงดึงดังดังทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน ลัคนาราศีพูดง่ายๆคือ don't care don't care คืออาจจะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่าขอให้งานดีเงินดีพอแล้วหนึ่งในนั้นก็คือชาวลัคนาราศี ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมิถุน นะฮะนะเออเงินดีอะทำไมอะ งานดีอะจะรักไม่รักก็ไม่เป็นไรเรื่องวันนี้มันเรื่องจิตใจบังคับกันไม่ได้เว้ยถูกไหมลัคนาราศีมิถุน สองสองลัคนาราศีกรกฎ นะงานดีเงินดีเด้งดึงดังเอ๊ะเงินหรือลูกชิ้นกันแน่ <laughs> นะครับไม่สนใจหรอกรักก็รักไม่รักก็ เหลืองมึงนะฮะเออมีตังไว้ก่อนสบายใจนะครับ ลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศี ธธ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 นู นะเออตังแยะสักอย่างกลัวอะไรรักก็รักไม่รักก็เหลืองมึง ถูกไหม นะครับนี่แหละและลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดก็คือชาว ลัคนาราศีสิงห์นะครับ มีเสน่ห์อยู่แล้วสตังค์มีอยู่แล้วไม่รักเหรอ อ้าวไม่รักก็ไม่เป็นไร อืมไม่ได้ว่าอะไรไม่ไปบังคับ ของงี้มันบังคับกันได้ที่ไหนอ่ะ เออถูกไหมของนี้มันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจล้วนๆนี่จึงเป็นที่มาของสี่ลัคนาราศีนะครับไม่มีเธอถ้าเธอไม่มีใจไม่เป็นไรเรามีตัง ย้ำนะถ้าเธอไม่มีใจไม่เป็นไรเรามีตังหนึ่งก็คือลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมิถุนสองลัคนาราศีกรกฎสามลัคนาราศีธนู สี่ลัคนาราศีสิงห์ นะบางทีคนเราเนี่ย งานมันขยับดีเงินมันขยับดีไอ้เรื่องความรักที่เคยโหยหามันก็เป็นเรื่องรอง มีก็ได้ไม่มีก็ได้เออรักก็ดีไม่รักก็ เหลืองมึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ้าวนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับติดตามได้ในทุกๆช่องทางของดวงดีดูดวงดีนะนี่นี่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับอยากมีไกด์ไลน์มีพิมพ์เขียวมีแผนที่ชีวิตต้องดูดวงดีสินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ